สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Fortuner คันนี้เป็นปี 2005 ครับ เป็นรถครอบครัวที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับ รุ่นนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ารถคันนี้เหมาะสำหรับคนที่อยู่ใกล้ไปดูรถไปตรวจสอบรถได้เท่านั้นนะครับ คันนี้เครื่องยนต์เบนซิน 2.7 เกียร์อัตโนมัติ เป็น 4 Wheel Drive ครับ ขายตามสภาพก่อนเก็บงาน รอเล่ม 15 วันนะครับ เจ้าของระบุไว้ ขายสดพร้อมโอน รอเล่ม 15 วันนี้ไม่พร้อมโอนแล้วครับ รถใช้งานได้ปกติ รถอยู่จังหวัดระยองครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็แวะไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ ช่องนี้ไม่ใช่เจ้าของรถทุกคันนะครับ หามาให้ชมเท่านั้น หากสนใจหรือมีคำถามใด ๆ ให้ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ที่สำคัญก็คือไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันด้วยนะครับ